ไป
บึงฉวากนะคะ อีก สิบเจ็ด กิโลเราจะถึง เป็นสถานที่ที่พี่เมงบอกว่าไม่มาหรอก ตอนนั้นเห็นอีก แปดสิบหก กิโล ตอนนี้เหลือ สิบเจ็ด กิโลแล้ว
ไปดีกว่า
ไป
เร็วขึ้นรถ
ไปค่ะ ตามเรามาเลย ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายบึงอ่ะ
โอ
ไม่เคย้เห็น
โห
ก็เริ่มเพิ่ม
เออ
แล้วเราจะเที่ยวอะไรกันวะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
บึงฉวาก
นี่เราอยู่ในส่วนของสวนสัตว์บึงฉวาก
ใช่
เราคงไม่ได้เข้าสวนสัตว์นะ
ไม่เข้าใช่ไหม
อืมมีแค่เสือกับสิงโต นี่ดีกว่า
เนี่ย
ดูอีกครั้งนะคะ ดูชัดๆบึง รืด มันช่างยาวดีจริงๆ แล้วมาจบที่พี่เหม่ง จุบุก่อน